จเนี่จีเน่งาสกิคขำเล่ามาลอฮ์บลาฮุสีลาเอลอลาฮสีลาอต้นเดือนแองาลอ่าต้นเดือนแงาเฮจแตละอีเน่ยลงงเนี่ยอีเน่โลชือีเอาจจะม่เนี่อาจจะม่เนนาเฮ้เโลยนนาน่ยงงอไม่เนี่ลอเธไม่เน่อาจจะเฮ้กโกอาจจะยาลอเไม่เนี่ยงาอีน่ะสกิคขำเล่าจีนา ตัวนี้โยเจน่ารวมเยสสดนีละลาเจเนลาเมล่โลคุ้งแงงาโลชีโลชีแงงาเพื่อสติมัจาลอช่วยสานางาสามภูติแบบถุนเนี่มาลอสามเมาแลงาลูลูให้กว่าทูชิญยหนาและุนเนี่งถุนแงทีเจมันอยู่ดูยางงางโลตัวนี้สามานางาและเอเนลาเม่ทีเจบังเงาและเอเนลาเม่อา ตัวองนลังเงงาเมาลุมลามยาเราสามารถตัวองนหลังเง้ในีเจะมันย่ดนยังเงจ้องเงี้พวกเงสามารถเพลิเออสารมาเพลากันนี่พีวินกันนี่โทเนอโทเลยไหมโทเลเนอายุเวลาและอาหารเนอ่อประกันไปติดต่อมาละและวกงคยเงเงานตุวเอลังเงลอคุวเงงานสติยาลามิรลอสติเจ้าลุจุบิบงีสติมันยาลออาจิ อาจจะอาจจะเปทามิแเนอออิลาจนะอดิเพอเยิสุขลีลคุเนทีเพดมาแล้วก็ุนดูาเทมีเนอ่มีเอกรนจะเขมาล้วนายอนนอสติทธยะเนนุนนุาญาลาางอนนวงาปะกันไป โทรมาประกันเบบโทหน้าอ่าสามาบุตรีประกันเบอรโทรให้ส่งเดลิเนว่าโทรหน้า่าประกันประกันแอเมอย่าจงาแบคู่กรณีแบงานในชีวิตยูเพลาบโทมาหลาและแอเให้จูเพลาะก่อดีโลจดทากาชบะชีวิตม่เน่ให้จูเพลาอก็มาปูโมญาลองานในชีวิตยูเพลาก็มาปูมญาม่เน่ฮว่าจะเบโทรเบโทรอ โบทถตมียนยาคนนี้มาทุลามาทุลาไม่ในงานคนนี้นูมาเฮมาชาใิปิลาเมียเราในเวเนนะอ่างามียกสมาเมียก็ลนนะมียงาแบบอบินดูในลาเมลอให้าอายุใหกทูโลโลให้เดี๋ยวร้องุดงสูนใหกทูทัวงานเรทวน้าอ่างา ฮหวารู้บช่วยเนี่ยแล้วขาจูเขาสูในโดเลเมลาและงาบุติพย์โปเกาและทูเอน่าอายมากก็บินนลาเมลลบินเนลานในงาทูชน่ทิพย์โปพัทถูุลามาและเมลโอยู่มาล้อนายกันน่ประการประการคือทุลานในงาเบคุกรณนีเนี่ยติดต่อนยามาลาและเอเอเอเมลโอนามาติดตอยายาและบุตรทบินเนน่ายูมาบิติดต่อแงอายุมากคอนี้เฮ้ยเจเมลโอ่ทุแรน่าอ 呃，艾火辣，艾火辣，会会让妹子直接表白咯。还有嘛，艾那酷过了年后咯，俺俺的区域就偏直接嘛种直接直接，嘛个嘞，如何嘛拉啥嘞呀咯？特别呢，米一更人家吃嘛咯，米一更人家吃呢，个个月去一爬个讲呢，米一超市你正多呢拉买咯昂咯。特别呢，啊，有关那路个别呢么子那咯，啊，阿底下。 ก็จกกดูลาเงเธอมีเย็บแถวเนยอาดิมามีเย็บอันเนอตานามีเย็บดนี่เจ้ดูเนี่ยลางานเลยอ่อก็โกก็จะก็กเธอหื้อพักันในชดเชนี่ทีเจอ่อมาปิลานี่ชดเนี่เจะดูเนลายไม่ในมีเยุจะเชื่มาล้อทีมีในเอ่อคุยเต่บงเออกาบิโมจีน่าลออ่อากาศยุกนียีสุขอล่คุยอดิมาที่พยาแต่มาแล้วทุกนี 噶乌拉面啊，咯，特别呢，有安那路啊，噶比毛吉呐，米叶跟人家吃呢，米叶被他泼哒呐，米叶又接那路，真奈啷个嘞，稀拉面咯，特别呢，有安那路噶，克过呢，比拉嘛咯。